ปัญหาเพื่อนบ้านกลับมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้เป็นเพื่อนบ้านเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านวันละสี่ห้ารอบ
ไม่ไหวครับ
ทั้งกลิ่นเหม็นทั้งขยะที่เอามาทิ้งรกรุงรังไปหมดนะคะแล้วเขาบอกเจอแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วค่ะไปดูหน่อยค่ะ
แล้วก็เห็นขยะ
ใช่
ข้างบ้านตัวเอง ก็เลยหิ้วขยะข้างบ้านตัวเองโยนมาที่บ้านเราเหมือนเดิม
นั่นแหละถ่ายวีดีโอในโทรศัพท์ไปทีนะ เห็นนะชัดเจนนะเห็นนะ โยนเหวียงเลยโยนอย่างเหวียงเลย
มันไม่รู้เลยครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ที่ถังที่ทิ้งขยะทำไมผู้หญิงคนนี้มัน ขนาดนี้วะ
ก็ต้องไปถามมัน
อืม เอาเอาพีไปถามหน่อยได้ไหม
เออแบบโอ
เออ้
ไปฉันช่วยไปถามให้หน่อยเพราะนี่นี่จน
นะไปเลยไปถามทำไมมาทิ้งหน้าบ้านฉัน
เออนี่ด่ากันจน
หน้าบ้าน
จนแบบเยอะแล้วอะ
เขา
บ้านเราเหมือนเดิม
อ้าวคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ต้นเรื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปฟังความทั้งสองฝ่ายดูจากกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะหิ้วขยะไปทิ้งเนี่ยค่ะอันนี้เราวงเอาไว้ให้อันนี้เป็นเพื่อนบ้านหิ้วขยะไปทิ้งตรงข้างบ้านอีกหลังซึ่งจุดนั้นน่ะไม่มีถังขยะกลิ่นก็เลยเหม็นคละ
อืม
มันไม่รู้เลยครับไม่ได้ไม่ได้ที่ถังที่ทิ้งขยะทำไมผู้หญิงคนนี้มัน
คลุ้งเขาบอกรบกวนคนที่อยู่ตรงนั้น แล้วคลิปนี้เจ้าของบ้านที่ถูกนำขยะมาทิ้งข้างบ้านก็คือคุณป้ามาลัยสายรัตนชัยอายุเจ็ดสิบปีค่ะเอามาแจ้งความที่สภ.บางบัวทองคุณป้ามาลัยเล่าว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเอาขยะหลายถุงมาทิ้งข้างบ้านวันละ
ขนาดนี้วะ
สี่ถึงห้า รอบเดือดร้อนเพราะว่ากลิ่นเหม็นแล้วก็สกปรกด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่อยากมีปัญหานี่คุณป้ามาลัยก็เอาคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยหลายครั้งทีเดียวที่เอามาทิ้งแบบนี้ตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมเพื่อนบ้านคนนี้ก็หิ้วถังขยะหิ้วขยะค่ะสองถุงมาทิ้งสองรอบหนักสุดป้ามาลัยบอกคือวันที่เก้าสิงหาคมหิ้วถังขยะเต็มถังมาหนึ่งถังแล้วเอามาทิ้งที่จุดเดิมเดือดร้อนมากเรื่องกลิ่นเหม็นแล้วก็คนป่วยในบ้านก็ได้รับผลกระทบป้ามาลัยบอกแบบนั้นแล้วก็บอกว่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับตำรวจเนี่ยมาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วนะแต่ก็ยังเหมือนเดิมป้ามาลัยเลยบอกสุดทนค่ะให้ลูกสะใภ้เนี่ยยกขยะไปทิ้งบ้านเขากลับมั่งจะได้เข้าใจความรู้สึกเราแต่เพื่อนบ้านเจ้าปัญหาที่เอาขยะมาทิ้งเนี่ยยังยืนยันบอกว่าจะมาทิ้งขยะที่ข้างบ้านป้ามาลัยเหมือนเดิมเพราะเขาพูดว่าสะดวกจะทิ้งตรงนี้ป้ามาลัยก็เลยบอกโอ้ก็ทนพฤติกรรมมาหลายปีแล้วอะเนาะก่อนหน้านี้ก็ดีๆกันอยู่ละค่ะแต่หลังๆเนี่ยเพื่อนบ้านเป็นอะไรไม่รู้ทำอะไรแปลกๆไม่เหมาะหลายเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องเล็กๆแกก็ไม่ถือสาแต่ครั้งนี้แกบอกเอาขยะมาทิ้งพอบอกดีๆว่าทำไมเอาขยะมาทิ้งตรงนี้
มันไม่รู้เลยครับไม่ได้ไม่ได้ที่ถังที่ทิ้งขยะทำไมผู้หญิงคนนี้มัน
ป้ามาลัยบอกเพื่อนบ้าน ถูก คือด่าแกกลับมาบอกไอ้ควายอ่ะไปฟังป้า
ขนาดนี้วะ
อืม
มาลัยเล่าหน่อยค่ะ
ได้ด่าก็ด่าแต่ป้าไม่ด่าหยาบคายนะ คุณทำไมคุณทำอย่างนี้ จิตของคุณมีจิตสำนึกไหมคุณเอาขยะมาทิ้งบ้านอื่นนะให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วบ้านคุณไม่เหม็นนะคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง เฉย ด่าย้อนป้ามาคำหนึ่งอีควาย
อะไรนะ
อีไฟอ่า
ไม่ได้ว่าผมนะ
ไม่ใช่ ย้อนป้ามาค่ะว่าไฟแล้วไอ้ไอ้ยิ่งกว่าไฟนะมันคืออะไรที่มึงทำอย่างเงี้ยมันคืออะไร
เออ
ถ้ามึงจ่ายค่าสาธารณูปโภคซะมึงก็ไม่มีไม่มีอาหารเลยเลยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กันต่างคนต่างอยู่
นี่เราเราพูดกันขนาดนี้เขาน่าจะได้ยินแล้วเรื่องไปถึงตำรวจตำรวจ
อ่ะได้เลยเพราะพอดีป้าไปเรื่องไปอยู่ที่โรงพักแล้ว
อยากจะบอกอะไรเขาไหมเนี่ยเผื่อเขาได้ยิน
ก็อยากจะบอกว่าคุณทำอ่ะถ้าคุณกลับเนื้อกลับตัวได้คุณจ่ายค่าสาธารณูปโภคซะทุกอย่างมันก็จบเพราะว่านี่เขาก็เริ่มรู้สึกจ่ายแล้วนะ
อ้าวนี่ผู้สื่อข่าวช่องแปดเราคุณนฤพลอาจหารค่ะ
ใช่ครับก็เลยมีความจำเป็นต้องมาหาคุณพี่เพื่อจะได้มาเป็นชี้แจงว่าไม่ได้เป็นไป
ไปฟังความอีกข้างหนึ่งพาไปฟังอีกข้างหนึ่งก็คือบ้านของคนที่ทิ้งขยะคู่กรณีเขามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาแล้วก็กดกริ่งก็รอเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะสุดท้ายเนี่ยคู่กรณีเจ้าของบ้านเขาก็มาชี้แจงบอกว่า อ๋อเป็นเพราะเธอไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่มาเก็บขยะหน้าบ้านแล้วก็มีคนมาบอกเธอบอกว่าให้เอาไปทิ้งถังขยะส่วนกลางทางเข้าหมู่บ้านแต่วันนั้นน่ะถังขยะเต็มเธอก็เลยเอาไปพักไว้ข้างบ้านป้ามาลัยก่อนเพราะข้างๆบ้านป้ามาลัยตรงนั้นน่ะเธอบอกว่ามันเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่แล้วก็เคยเห็นมีคนเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ก็เลยเอามาทิ้งบ้าง ส่วนที่บอกว่าเป็นขยะอันตรายมีทั้งขยะเปียกเศษอาหารแมสขยะติดเชื้ออะไรทำนองนี้เธอก็บอกว่าขยะก็คือขยะไม่ได้มานั่งแยกอะค่ะแล้วก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำผิดอะไรนะะไปฟังเพื่อนบ้านคู่กรณีป้ามาลัยหน่อยค่ะ
คนในกล้องวงจรปิดที่มาทิ้งตรงข้างบ้านเขา
อ่ะเป็นเราเป็นเราเป็นเรา
อ๋อ
ไม่ต้องดู
แต่ว่ามาทิ้งเนี่ยเพราะว่ามีคนทิ้งอยู่แล้ว
ใช่
ตอนที่พี่ไปทิ้งอะมีคนทิ้งไหมฮะ
เขาทิ้งมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อไม่แต่ว่าตอนที่พี่ไปทิ้งไม่มีแล้วถูกไหมฮะ
เขามีค่ะเขามีตลอด
ไม่หมายถึงที่พี่ไปทิ้งล่าสุดวันที่แปดที่เก้าเนี่ยครับมีตอนนั้นมีคนทิ้งอยู่ไหม
คือรถขยะเนี่ยเขามาเก็บพอของเราเนี่ยรถไม่เก็บเราก็บอกแล้วแล้วว่าเราอ่ะพักไว้แล้วเราพอเราเราไปเนี่ยเราจะถือถ้าเราออกไปข้างนอกนะถ้าเราออกไปหน้าหมู่บ้านเราก็จะเราก็จะถือไปเท่าที่ถือได้
พี่จ๋าทำไมพี่ถึงไม่วางเป็นถังเอาไว้อะครับเพราะว่า
ปกติก็จะใส่ถังแหละค่ะแต่ทีเนี้ย
แล้ววันนั้นไม่ปกติยังไงครับ
ถังมันเต็มเราก็เลยเอาไปพักไว้เพื่อที่จะรอใส่ถัง
อ่า เห็นในกองขยะมีทั้งแมสที่ใช้แล้วมีเศษอาหารมีของเครื่องใช้ต่างๆไม่รู้หมายถึงว่า
แม้ที่ใช้แล้วก็คือไม่รู้ คือคือกองขยะก็คือกองขยะแล้วคนก็เดินไปมาเราก็ไม่รู้
อ่ะเราฟังสองฝ่ายไปแล้วเนาะแต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่บอกที่เพื่อนบ้านคู่กรณีเขาบอกข้างบ้านป้ามาลัยเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่แล้วก็เห็นคนไปทิ้งตรงนั้นเพื่อความกระจ่างค่ะว่าเป็นบ้านร้างจริงไหมนะคะป้ามาลัยก็เลยพาคุณนฤพลผู้สื่อข่าวช่องแปดเราไปดูบ้านหลังนี้ปรากฏไม่ใช่บ้านร้างเป็นบ้านที่มีคนอยู่เนี่ยค่ะก็พาไปคุย ซึ่งป้ามาลัยบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรนะขอแค่ให้เลิกมาทิ้งขยะก็จะไม่เอาเรื่องต่างคนต่างอยู่ก็จบจบกันไป ส่วนคนกลางแล้วก็ไปฟังคณะกรรมการหมู่บ้านเขาจะว่ายังไงคณะกรรมการหมู่บ้านชี้แจงว่าบ้านหลังเจ้าปัญหาเนี่ยค้างค่าส่วนกลางมานานหกปีแล้วแหละเขาก็เรียกเก็บต้องชำระเดือนละสามร้อยบาทก็เป็นเงินค้างชำระหกปีพร้อมค่าปรับเนี่ยคือ สองหมื่นสามพัน บาทก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะเขาก็เป็นมาตรการของหมู่บ้านเนาะในการที่จะให้จ่ายค่าส่วนกลางแต่หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็นปัญหาเนี่ยก็เพิ่งจะโอนเงินชำระมาเมื่อคืนเก้าร้อยบาท ส่วนที่ว่านำขยะมาทิ้งบ้านคนอื่นเนี่ยคณะกรรมการก็บอกว่าน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวที่คนอื่นๆต่างเอื้อมระอาก่อนหน้านี้บ้านของผู้ร้องเรียนคือบ้านป้ามาลัยเนี่ย
บ้านเราเหมือนเดิม
จัดงานแต่งก็ขอกางเต็นท์บนถนนแต่ระหว่างจัดงานเจ้าของบ้านคู่กรณีที่เอามาทิ้งขยะเนี่ยค่ะก็ขึ้นไปชั้นสองแล้วฉีดน้ำลงมาตรงที่จัดงานอ้างว่ารดน้ำต้นไม้ นอกจากนี้ไม่พอคณะกรรมการหมู่บ้านเล่าอีกบอกว่ายังมีกรีดรถคนอื่นอีกนะเพราะไม่พอใจที่นำรถมาจอดริมถนนใกล้บ้านตัวเอง
มันไม่รู้เลยมันไม่ได้ไม่ได้ที่ถังที่ทิ้งขยะทำไมผู้หญิงคนนี้มัน
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการจะได้จบเรื่องไป บ้านใกล้เรือนเคียงอะเนาะคุยกันดีๆไม่รู้จะจบลงด้วยดีได้หรือเปล่าจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ
ขนาดนี้วะ เออแบบ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด